บรรยากาศตลาดรถทุกคน ตลาดรถวันเสาร์วันที่ยี่สิบแปด เดือนตุลาคม บรรยากาศตลาดรถครับ ตลาดรถยนต์ออโต้คาซ่ารามอินทราของโปรเจกต์ครับทุกคน นี่ บรรยากาศตลาดรถวันเสาร์ครับทุกคน มืดมาอีกแล้ว มืดมาอีกแล้วครึ้มฟ้าครึ้มฝนมืดมาอีกแล้ว บรรยากาศตลาดรถ สงสัยฝนจะตก ฉลองเข้าพรรษาออกพรรษาแน่นอน พรุ่งนี้วันออกพรรษาทุกคน ส่วนมากวันออกพรรษาฝนจะตก มืดมาอีกแล้ว มืดมาอีกแล้ว อาจจะบรรยากาศตลาดรถวันเสาร์แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ท้องฟ้า ตอนเที่ยงตอนเที่ยง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาฝนจะตกเลย ได้ยินเสียงฟ้าไหมทุกคน บรรยากาศตลาดรถวันเสาร์ครับวันเสาร์ มาชมแค่นี้ก่อนนะครับ